เอาผักให้ไข่ตุ๋นดิ กินบวบนะเออ
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆ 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 อือขอดูหน่อยโอ้นั่นน่ะ ทำไมไวจังเลยอะฮะ ผักอะนะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นกินผักเหรอลูก นั่งลง นั่งลงดีๆ ไม่เอา นั่งลงดีๆ อย่างนั้น อ่ะ มา มาให้แม่ให้อันหนึ่ง อันหนึ่ง นั่งลงก่อน เดี๋ยวแม่ให้ จะกินผักใช่ไหมคะ อ่ะ แม่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไข่ตุ๋นต้องค่อยๆนะ นะคะ ค่อยๆ ช้าๆนะ อ่ะ เออ กินผักนะ ผักต้ม อร่อย อร่อย <laughs> มันเป็นอะไร อร่อยอะตัว <laughs> จะกินตะพืชเลยอะ
พรุ่งนี้เสียเปล่าวะ
ฮะ
เก็บไว้พรุ่งนี้เสียเปล่าวะ
อะไร มะม่วง ยำมะม่วงอะเหรอเอาไว้ตู้อะ
อืม
เดี๋ยวมืดๆจะกินเอง
เออเออจะได้ไม่ใช่
มันเยอะจัดเลย
ว่ากินคำยังไงไม่ยอมหมด
อืมก็นั่นแหละก็ให้เยอะจัดเลย อ่ะ เอาผักให้ไข่ตุ๋นอีกหน่อย หมดแล้วเหรอ หมดละ อ่ะ พ่อให้กิน อ่ะ พ่อให้กินนะ อ่ะ โอ้โห กินผัก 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 พอแล้ว ไม่เอาละ อิ่ม
ผักต้มเลย
กินเยอะแล้ว